วัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปปลาวทุกๆคนด้วยนะครับผมสำหรับไลฟ์สดนี้นะครับผมมาสรุปผลนะครับหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็สำหรับนะครับในงวดนี้พี่ๆถือว่านะครับ ปังนะครับถือว่าปังนะครับเพราะว่ามาทั้งสองสูตรเลยนะครับพี่ๆเนาะสูตรสองตัวเด่นนะครับแล้วก็ในโค้งสุดท้ายนะครับ ตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆเนาะนะครับผมตารางนี้แตก ตารางในโค้งสุดท้ายเนี่ยแตกหกตัวเลยนะครับพี่ๆก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมแนวทางด้วยนะครับผม ก็ผลที่ออกนะครับพี่ในงวดนี้นะครับผลที่ออกในงวดนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับผม ผลที่ออกในงวดนี้ สวัสดีค่ะนะครับน้ากัญญานะครับสวัสดีครับน้ากัญญา ในงวดนี้สุดปังมากๆเลยนะครับน้ากัญญาเนาะนะครับถ้าเกิดใครติดตามทั้งสองสูตรเนี่ยผมว่า นะครับตัวเน้นตัวเจาะเนี่ยมานะครับ มาเน้นๆเลยนะครับ เสียดายบัวได้ซื้อนะครับสวัสดีครับคุณนูนาเนาะแนวทางเลขทูปต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่า สูตรของเรานะครับในงวดนี้มานะครับ สวัสดีครับคุณรัตนาเนาะนะครับบอกสุดยอดมากๆเลยค่ะครับผมเนาะก็อย่างที่บอกนะครับแนวทางเลขสูตรมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับเนาะในงวดที่แล้วเราอาจจะเดินไม่ดีในงวดนี้ก็มาในตัวเน้นตัวเจาะผมก็ถือว่าโอเคนะครับพี่ๆ ผลที่ออกนะครับผม ผลที่ออกในงวดนี้นะครับ สี่ หก สอง หก สอง สี่นะครับพี่ๆก็ ถ้าเกิดใครวิ่งรุ่นที่สองเนี่ยผมว่าเด้งๆนะครับเด้งๆเนาะนะครับเด้งๆนะครับแต่ใครจะไปคิดว่าเขาจะออกตัวเดิมนะครับพี่ๆใครจะไปคิดว่าเขาจะออกตัวเดิมนะครับ นะครับผมเนี่ย งวดที่แล้วก็ออกเนาะออกสี่สองหรือสองสี่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผม คุณโนนาบอกว่า อยากเข้ากลุ่มด้วยแต่ทำบ่เป็นอ๋อไอ้คุณโนนาก็ add add ไลน์ผมมาก่อนได้ครับ add ไลน์ก็คือศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่นะครับ add add ไลน์มาเดี๋ยวผมดึงเข้านะครับเนาะก็ ก็คือขอแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับในกลุ่มแนวทางนะครับจะมีสองแอดนะครับพี่ๆเนาะจะมีสองแอดนะครับก็เข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเข้าฟรีเนาะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ ทักทักไลน์ผมมาได้เนาะนะครับผมเนาะก็เนี่ย มีพี่ๆ เอเนี่ยนากัญญานะครับนากัญญาที่คอมเมนต์เข้ามาเมื่อกี้เนี่ยก็คือเป็น เอฟ ซี นะครับเนาะนะครับผมเนาะ เอฟ ซี ตัวยงเลยทั้งในช่อง YouTube แล้วก็ในกลุ่มนะครับ ก็เข้ามาได้นะครับก็แนวทางหลากหลายนะครับหลากหลายแนวทางเลยนะครับ นากัญญาบอกว่าเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังใช่ครับนากัญญาก็อย่างที่ผมบอกเนาะ เราไม่ต้องเราไม่ต้องจำเป็นต้องว่าตามทุกๆแนวทางนะครับเราเอาที่แนวทางที่เราชอบนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดจะให้ผมให้แนวทางเข้าทุกรอบเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะเป็นไปได้ยากนะครับพี่เนาะ อยากเข้ากลุ่มด้วยครับอ๋อครับผมยินดีครับผมศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่นะครับพี่เนาะ นะครับก็จะมี มีรอบดึกเนี่ยจะมีแนวทาง นอกเหนือจากที่ผมไม่ได้ลงในช่อง YouTube นะครับก็มีหวยลาวสตาร์หวยลาวสามัคคี วี ไอ พี เนาะหวยลาว วี ไอ พี ดาวโจรประมาณนี้นะครับพี่เนาะแนวทางปังๆทุกวันค่ะ สวัสดีครับคุณโทมัสนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีเข้ามาให้กำลังใจนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเนาะนะครับวันนี้วันนี้ขอขี้โม้นิดหนึ่งนะครับขอขี้โม้นิดหนึ่งเพราะว่าเรามาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะ นะครับพี่ๆนะครับไม่ว่ากันนะครับผม ขอเข้ากลุ่มด้วยครับพี่หนูติดตามพี่ตลอดอ๋อได้ได้ครับผมเข้าฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าไปแล้วนะครับชื่นชอบหรือไม่ชอบออกได้เสมอนะครับไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผม สวัสดีครับแอดน้องสวัสดีครับพี่เชฟหนุ่มนำโชคฮานอยเด็ดนะครับผมเนาะสวัสดีที่เข้ามาให้กำลังใจน้องแอดนะครับผม ก็เดี๋ยวขอสรุปผลก่อนนะครับเราพูดเยอะแล้วเดี๋ยวพี่ๆจะรำคาญกัน ผลที่ออกนะครับสี่ หก สอง หก สอง สี่นะครับพี่ของเรา มาเข้าในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆสอง หก ในล่างชุดหกตัวนะครับ นะครับผม ในล่างชุดหกตัวแล้วก็ถ้าเกิดใครวิ่งรุ่นที่สองนะครับพี่ๆวิ่งรุ่นที่สองเนี่ยเด้งบนล่างเลยนะครับเนาะแต่ผมไม่ได้เจาะไว้ให้เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม ก็เขาออกไปแล้วในงวดที่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้ประกบคู่ให้นะครับแต่ว่าผมให้มาแปดสี่แทนเนาะ นะครับเขาออกสองสี่นะครับ นะครับผมวันนี้พี่เชฟหนุ่มบอกว่าวันนี้แตกสามตัวนะครับโอ้สุดยอดมากๆเลยเนาะพี่เชฟหนุ่มนะครับหนุ่มนำโชคนะครับผม ก็ของเรานะครับเนาะนี่ครับผมเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ วิรุธที่สองเด้งบนล่างนะครับ ส่วนในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆส่วนในโค้งสุดท้ายของเรา แตกหกตัวนะครับพี่ๆแตกหกตัว นี่เลยนะครับแต่ผมเสียดายตรงที่ว่า พี่ๆเห็นใช่ไหมพี่ๆเห็นใช่ไหมว่า เนี่ยในในในสูตรแรกของผมผมให้แปดกับสอง ผมให้แปดกับสองใช่ไหมครับ ในสูตรแรกของผมผมให้แปดกับสองใช่ไหม ผมให้แปดกับสองแล้วคราวนี้ พอในโค้งสุดท้ายพี่ๆดู ผมไปตัดสองออกแล้วผมเอาแปดกับเจ็ด มารูดที่แปด ผมน่าเสียดายมากๆเลยถ้าเกิดผมรูดที่แปดเนี่ยผมว่าพี่ๆน่าน่าจะเด้งๆบนล่างเลยนะครับผม ดึงเข้ากลุ่มได้ไหมครับได้ได้ครับผมเนาะยินดีนะครับพี่ๆยินดีนะครับเดี๋ยว อืมเดี๋ยวผมขอสรุปผลก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะเขียน อันนี้ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับผม ไอ ดี เนาะ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับอันนี้ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับพี่ๆ เนาะใครสนใจเนี่ยครับผม ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับก็ทักมาหาผมได้เนาะนะครับบอกว่าอยากเข้ากลุ่มนะครับผม กลุ่มฟรีนะครับพี่ๆย้ำนะครับกลุ่มฟรีเข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางตัวเลขหรือไม่ชอบนะครับเข้ามาแล้ว ไม่ชอบเราสามารถออกได้นะครับไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่ๆเนาะนะครับแนวทางก็จะมีสอง สองแอดนะครับก็คือสาวออนเลขเด็ดนะครับที่คอมเมนต์เนาะสาวออนเลขเด็ดแล้วก็ ไอ้เบาหลองนะครับผมเนาะก็พี่ๆท่านใดชื่นชอบแนวทางแอดไหนก็ตามได้นะครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสาวออนด้วยเนาะ คุณพัชรีบอกว่ารูดสองค่ะอาจารย์เด้งครับโอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับคุณพัชรีก็ นะครับพี่ๆคุณ ขอแจ้งพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับเนาะไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกอาจารย์ก็ได้นะครับพี่ๆผมเรียกผมแอดก็ได้เนาะเพราะว่าคำว่าอาจารย์เนี่ยก็คือว่า ต้องต้องแบบที่ต้องต้องต้องแบบว่าที่เคารพนะครับพี่เนาะคือผมไม่ถึงกับจุดนั้นนะครับผมขอเป็นแค่แอดก็พอนะครับเนาะก็อาจารย์นี่ก็ถือว่าไม่ใช่นะครับเนาะก็ขอให้พี่พี เอฟ ซี เรียกแอดก็พอนะครับพี่เนาะนะครับคำว่าอาจารย์นี่ก็คือเป็นครูบานะครับผมเนาะเป็นครูบาที่เรานับถือนะครับพี่ๆก็ ผลที่ออกนะครับเดี๋ยวผมสรุปผลกันเนาะว่าจะคุยกับพี่พี เอฟ ซี นะครับ สี่ หก สอง หก สอง สี่ นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็มีพี่ๆทักเข้ามาในไลน์แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับผมขอจบไลฟ์ก่อนนะครับพี่เนาะขอจบไลฟ์ก่อนนะครับ ครับผมขอบคุณมากๆนะครับคุณพัชรีเนาะนะครับผมเนาะก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมก็เป็น เป็นเขาเรียกนะ เป็นคนปกติทั่วไปนะครับเนาะก็ขอให้พี่ๆเรียกแอดก็พอนะครับคำว่าอาจารย์ก็คือที่เราเคารพนะครับผมไม่ถึงกับจุดนั้นนะครับผมเนาะ ก็ผลที่ออกนะครับพี่ๆผลที่ออกสี่ สี่ หก สอง หก สอง สี่นะครับพี่ๆของเรานะครับสอง หกนะครับตรงๆนะครับเน้นๆนะครับแล้วก็สี่ หกนะครับทางฝั่งพี่น้องสปปลาวนะครับเลขชุด หกตัวนะครับเลขล่างก็ตรงๆอีกนะครับ อย่างที่ผมบอกสอง สี่ผมไม่ได้จับให้เพราะว่านึกว่าจะแล้วเขาออกแล้ว นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจับคู่ในตารางเนี่ยผมว่าน่าจะมีโชคนะครับเผลอๆแตกสามตัวด้วยครับ อืมอันนี้ก็เจ็ด สอง หกนะครับพี่พี่ อืมถ้าเป็นสี่ สอง หกนี่เรายังจะได้เฮนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดใครจับคู่ในตารางนะครับพี่พี่ แตกสามตัวนะครับผม แตกสามตัวนะครับคุณ นัชพัชราโทมัสบอกว่าพี่คะ ทวนเบอร์โทรอ๋อนี่ครับผม นี่ครับผม ไอ ดี ไลน์ เนาะ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวทักเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับพี่เนาะ เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่ม วันนี้ผมขอแจ้งนะครับก็คือแนวทาง ลาวสามัคคีแล้วก็หวยลาว วี ไอ พี แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ผมไม่ได้ลงในช่อง YouTube นะครับเพราะว่า เมื่อคืนนี้เนาะเมื่อคืนนี้แนวทางผมหลุดนะครับแนวทางผมหลุดแล้วคราวนี้มีพี่ๆ เอฟ ซี เนาะก็บอกว่า แนวทางไม่เข้าเลยนะครับผมก็เลยว่าวันนี้ผมจะไม่ลงให้พี่ๆในช่อง YouTube นะครับแต่ผมจะลงในกลุ่มแทนนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะ ส่วนแนวทางเลขธูปนะครับวันนี้ผมต้องขอโทษขออภัยพี่ด้วยนะครับใครที่ติดตามแนวทางเลขธูปนะครับแนวทางเลขธูปไม่เข้านะครับในงวดนี้นะครับพี่ๆเพราะว่า แปดแปด แปดแปดศูนย์นะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนาะแนวทางเลขธูปนะครับผม แต่แนวทางสูตรของเราก็ถือว่าเดินดีเนาะทั้งสองสูตรเลยนะครับ นะครับ ถือว่าเดินดีนะครับผมก็ตามนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะขอจบไลฟ์นะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็ใครที่สนใจก็ตามนี้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มฟรีนะครับย้ำนะครับกลุ่มฟรีนะครับก็ใครชื่นชอบแนวทางนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับพี่ๆเพราะว่า กำลังใจเนี่ยสำคัญสุดนะครับเพราะว่า ผมยกน้ากัญญานะครับเป็นเป็น เอฟ ซี ตัวยงเลยนะครับน้ากัญญานี่ก็คือทั้งในกลุ่มทั้งในช่อง YouTube นะครับแกจะเข้ามาให้กำลังใจน้องแอดตลอดนะครับแนวทางจะหลุดจะเข้านะครับแกก็เข้ามาให้กำลังใจผมตลอดเนาะผมก็ขอขอบคุณน้ากัญญามากๆเลยนะครับรวมถึงพี่ๆสมาชิกท่านอื่นด้วยที่ผมไม่ได้ชื่อเอ่ยนามนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็สำหรับไลฟ์นี้นะครับผมขอจบคลิปพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับขอแสดงความดีใจ ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับที่นะครับที่ติดตามแนวทางผมนะครับเนาะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะขอนะครับดึงพี่ๆเข้ากลุ่มนะครับเนาะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผมกราบสวัสดีครับ